บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอกุณะกุใดนะผมเรือสบายดีทุกท่านนะครับ FC ผมกลับหัวคือเขานะพี่น้องเอ้ยนะครับ ยามจันทร์หรือว่ามิจันทร์ครับมิจันทร์มิจันทร์หรือยามจันทร์ นะครับผม โอ้ FC ตัวแรกก็รันแล้วนะ FC นะครับผม เราจะมาลุ้นมันเองพร้อมๆกัน FC ว่ามันจะมีปลาหรือเปล่านะ ปลาเข้ามันถึงรันปกตินะ บางครั้ง รันหลอกก็มี FC โอ้ไอช่อน FC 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 นะครับผม โอ้ FC ดูนะครับผม FC ดู ครับผมโอ้โห โอ้โหมืดจังเลยวันนี้มืด นี่ครับโดนเต็มๆนะ FC นะ เฮ้ยยามจันทร์วันนี้นะครับ FC เดี๋ยวโชว์ก่อน เฮ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะครับผมไอช่อน FC แต่ช่อนหนึ่งตัวนะครับผมวันนี้ โอ้ย นี่เดี๋ยวมากินนะครับ FC เอาไป นี่นะครับผม FC ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับผม ดักต่อนะครับ ไปครับไปต่อ FC โอ้รัน FC รันครับรันนะครับตัวนี้รัน FC นะ เต้นรันเต้นรัน ตัวนี้ไม่เคยพลาดนะผม มาตลอดนะครับผม โอ้โห โอ้ตายแล้ว FC ไอช่อนเล็กนี่โอ้ยิงเข้ามาทำไมวะ นะ ต้องทำลิง FC นะครับผม นี่ปลาใหญ่ FC ได้ปลาต้องทำลิง ดังลั่นนี่ก็ปลาใหญ่ เล็กเกินนะครับ อันนี้ก็ ครับผม นี่ เอ้ยครับผม มา สองตัวครับผม นี่ มีตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่บ่เข้าจั่น เอฟซี โอ้ ได้ปลาช่อนหนึ่งตัว เอฟซี นี่ครับผม พอได้เจียวนะครับพี่น้อง รอครับ รอ สวัสดีครับ